สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทอง จัดการฝึกอบรมเกษตรกร การสร้างให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์สามารถดูแลสุขภาพสัตว์แบบพื้นฐานได้ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางนงลักษณ์ เกตเวชสุริยา เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเกษตรกร การสร้างให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์สามารถดูแลสุขภาพสัตว์ขั้นพื้นฐาน รวมทั้งสามารถฉีดวัคซีนให้สัตว์ของตนเองได้ ณ หอประชุมอำเภอวิเศษชัยชาญ ด้วยกรมปศุสัตว์ซึ่งรับผิดชอบในการควบคุม ดูแล การจัดการ และส่งเสริมการผลิตสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่มีคุณภาพดี มีความปลอดภัยด้านสุขอนามัยสำหรับผู้บริโภค ให้มีจำนวนพอเพียงต่อการบริโภคภายในประเทศ และมีเหลือพอที่จะส่งจำหน่ายยังต่างประเทศได้ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้สัตว์ที่เลี้ยงมีสุขภาพดี ปลอดจากโรคระบาดสัตว์ เช่น โรคไข้หวัดนก โรคนิวคาสเซิล โรคปากเท้าเปื่อย รวมถึงโรคพิษสุนัขบ้า เป็นต้น ซึ่งเป็นโรคระบาดที่สำคัญอย่างยิ่ง และบางครั้งสามารถทำให้มีผู้เสียชีวิตได้ เพื่อแผนปฏิบัติงานดังกล่าวสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ เกษตรกรผู้เลี้ยงต้องมีความรู้ในโรคดังกล่าว วิธีป้องกันโรค ตลอดจนการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยง เนื่องจากเกษตรกรผู้ใกล้ชิดกับสัตว์มากที่สุด กรมปศุสัตว์จึงได้ให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทอง จัดฝึกอบรมเกษตรกรให้รู้เรื่องการเฝ้าระวังโรค ป้องกันและควบคุมโรคระบาด ที่สำคัญเพื่อนำความรู้ไปปฏิบัติต่อไป การฝึกอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้ด้านการปศุสัตว์ให้เกษตรกร และเป็นแนวทางของเกษตรกรด้านการดูแลสุขภาพสัตว์ และสามารถฉีดยาให้กับสัตว์ของตนเองได้